วุฒิสภาจัดโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ ณ จังหวัดยะลาและจังหวัดปัตตานี เมื่อระหว่างวันพุธที่ สิบแปด ตุลาคม และวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันพุธที่ สิบแปด ตุลาคม พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ รองประธานกรรมการคนที่หนึ่ง พร้อมคณะกรรมการประกอบด้วย นายขวัญชาติวงศ์สุภรานันท์ และนายนิอาแซซีอุเซง จัดประชุมรับฟังและแลกเปลี่ยนข้อมูลการดำเนินงาน เกี่ยวกับสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้แผนการดำเนินงานโครงการสำคัญ และการพัฒนาโครงการเมืองต้นแบบ สามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืน ณ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือ สอบต จังหวัดยะลา โดยมีนายแพทย์สมหมายบุญเกลี้ยง ผู้ช่วยเลขาธิการ สอบต นายอำนาจชูทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา พลตรีกรกฎผู้โชติ รองผอ.รมน.ภาคสี่ส่วนหน้า พร้อมผู้บริหารส่วนราชการเข้าร่วมการประชุม วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า ตุลาคม พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ รองประธานกรรมการคนที่หนึ่งพร้อมคณะกรรมการประกอบด้วย นายพานุอุทัยรัตน์ นายขวัญชาติวงศ์สุภรานันท์ และนายนิอาแซซีอุเซง ลงพื้นที่พบปะผู้ประกอบการประมงด้านการผลิตปูม้า ณ แพปูโชคอุดมรัตน์ อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี ในการรับฟังความสำเร็จในการดำเนินงาน รูปแบบการบริหารจัดการและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ที่สามารถตอบรับความต้องการของทั้งในและต่างประเทศ สร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่จังหวัดปัตตานี โดยมีนางพาติเมาะสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี และหัวหน้าส่วนราชการร่วมลงพื้นที่ โดยในการลงพื้นที่ สมาชิกวุฒิสภาจะได้นำข้อมูลที่ได้รับจากการลงพื้นที่และการพบปะพูดคุย ไปเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานในงานด้านนิติบัญญัติ ตามบทบาทหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาต่อไป โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ไปด้วยมิตรไมตรี ปฏิบัติต่อทุกคนในพื้นที่อย่างเป็นกัลยาณมิตร